คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ 10 ถึง 14 ตุลาคม 65 ครับ ซึ่งเป็นของ Gold Spot นะ มีดังนี้ครับ ข้อ 1 ครับ ปัจจุบันนะครับทองคำนะครับ เป็นเทรนขาลงระยะกลางนะครับ แต่ว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวอยู่นะครับ ออกมาทรงนี้นะครับ ในอาทิตย์หน้านี้นะ ทองคำครับจะเคลื่อนไหวในกรอบเป็นแบบ sideway นะครับ จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับ จะอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,730 เหรียญ แล้วก็จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับ อยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,630 เหรียญ ส่วนต่างห่างกันประมาณ 100 เหรียญเลยนะครับ ในช่วง gap ระหว่าง สับขาหลอกของเทรนขาขึ้นระยะกลางกับขาลงระยะยาวนะครับ ข้อที่ 2 ครับ กรอบทองคำครับในอาทิตย์หน้านะครับ ก็จะวิ่งในกรอบราคา 1,670 จนถึง 1,730 เหรียญนะครับ ย่อลงมาสามารถเข้าเปิดซื้อ buy ได้นะครับ ดีดตัวขึ้นไปก็สามารถเปิดขาย sell ลงมาได้เหมือนกันนะครับ ก็เล่นอยู่ในกรอบที่บอกให้เนี่ยครับ 1670 จนถึง 1730 นะครับ จนกว่ามันจะทะลุออกข้างในข้างหนึ่งได้ก่อนนะครับ ทองคำเนี่ยถึงจะวิ่งต่อข้างนั้นทันทีนะครับ ข้อที่ 3 ครับ คนที่ติดดอยอยู่นะครับ หรือว่ามีออเดอร์ฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้อยู่นะ ก็ตอนนี้ก็เตรียมแก้ไขพอร์ตด้วยแล้วกันนะครับคำถามที่อยากรู้กันก็คือว่าทองคำเนี่ยมันจะ rebound ขึ้นไปได้ไหม แล้วจะขึ้นไปได้อีกไกลเท่าไหร่นะครับตอบเลยครับ ทองคำครับ ยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมอยู่นะครับ ซึ่งกรอบแรกเนี่ยนะครับ สามารถ rebound ขึ้นไปได้ที่ประมาณ 1,703 จนถึง 1,705 เหรียญนะครับ กรอบที่ 2 อยู่ที่ 1,712 จนถึง 1,714 แล้วกรอบที่ 3 ครับ อยู่ที่ราคา 1,723 จนถึง 1,725 เหรียญนะครับ ทองคำก็จะ rebound ตามธรรมเนียมในกรอบที่ให้ตามนี้เลยนะครับ ข้อที่ 4 ครับ ทองคำครับ จะสามารถปรับตัวลงต่อได้อีกไหมนะครับ แล้วลงต่อได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ชาวเหวอยากรู้กันนะครับอ่ะตอบเลย อาจารย์เติ้งฟันธงครับ 80% เลยนะครับว่าตราบใดที่ราคาทองคำนะครับ ยัง rebound ขึ้นไปไม่ผ่านด่าน 1,715 กับ 1,730 เหรียญนะครับ บอกได้เลยว่าอาทิตย์หน้าครับ ทองคำมีแนวโน้มลงต่อมากกว่าขึ้นนะครับ ซึ่งเป้าหมายกำไรขาลงในกรอบแรกเนี่ยอยู่ที่ 1680 จนถึง 1685 นะครับ กรอบที่ 2 อยู่ที่ 1665 จนถึง 1670 แล้วกรอบที่ 3 ครับอยู่ที่ 1645 จนถึง 1650 เหรียญนะครับ แต่อย่าลืมว่าทองคำครับ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดมันมีการสับขาหลอกขึ้นมา สามารถทะลุผ่านด่าน 1730 ขึ้นไปได้นะครับ นั่นแปลว่าชาวเหวครับ ท่านต้องวางแผนแก้ไขพอร์ตทันทีนะ โดยการที่จะ cut loss ตัดขาดทุน หรือว่าจะกลับหน้าเล่นไปฝั่งเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทะลุ 1,730 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ รอบนี้นะ ทองคำจะขึ้นแบบแรงๆเลยนะครับ มีโอกาสเนี่ยทะลุ 1,750 เหรียญขึ้นไปได้เลยนะครับ โอเค ว่าข้อที่ 5 ครับ ใครรอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือติดดอยอยู่ตอนนี้นะ เล่นตามแผนนี้ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับ ไม้แรกนะ ที่ราคา 1,699 ครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา 1,704 จนถึง 1,706 เหรียญนะครับ ไม้ที่ 2 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,705 เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา 1,709 จนถึง 1,711 นะครับ ไม้ที่ 3 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,710 นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา 1,715 จนถึง 1,717 นะครับ ไม้ที่ 4 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับที่ราคา 1,716 นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา 1,720 จนถึง 1,722 เหรียญ ไม้ที่ 5 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,722 นะครับทะลุขึ้นไม่ได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา 1,725 จนถึง 1,727 เหรียญนะครับ แถมอีกไม้หนึ่งครับ ไม้ที่ 6 นะครับ ตั้งเปิดซื้อที่ราคา 1,727 นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา 1,735 จนถึง 1,740 เหรียญได้เลยนะครับ ใครรอซื้อของถูกอยู่นะครับ ก็รอทองคำย่อตัวลงมาก่อนนะ หรือว่าจะตั้งเปิดซื้อ buy limit รอก็ได้นะครับ ที่ราคา 1685 1670 แล้วก็ 1655 นะครับสามไม้นะครับ เป็นจุดเด้ง rebound นะครับ ข้อที่ 6 ครับ ใครรอเปิดขาย sell รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ หรือว่าติดเหวตอนนี้นะ เล่นตามแผนนี้ครับ ไม้แรกนะครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,690 เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา 1,684 จนถึง 1,686 นะครับ ไม้ที่ 2 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,684 นะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา 1,677 จนถึง 1,679 นะครับ ไม้ที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,677 นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกันมาที่ราคา 1,670 จนถึง 1,672 นะครับ ไม้ที่ 4 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,672 นะครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกันมาที่ราคา 1,666 จนถึง 1,668 เหรียญนะครับ แล้วก็ไม้ที่ 5 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,666 เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้ก็รอปิดกันไปที่ราคา 1,658 จนถึง 1,660 เหรียญได้เลยนะครับ ใครรอเปิดขาย sell นะครับ ตอนที่ทองคำเนี่ยมัน rebound ขึ้นไปนะ ก็ไปตั้งเปิดขาย sell limit รอก็ได้ครับ ที่ราคา 1,709 1,716 1,728 แล้วก็ 1,735 เหรียญนะครับ ทั้ง 4 จุดนี้ครับ เป็นจุดย่อตัวลงนะครับ อ่ะ สรุปคำแนะนำวันนี้ครับ อาทิตย์นี้นะครับ อาจารย์เติ้งครับ ก็ขอเลือกเล่นนะครับ ตามเทรนขาลงระยะกลางนะครับ ก็คือว่าทองคำเนี่ยมันดีดตัวขึ้นไปเนี่ยถ้ายังไม่ผ่านด่าน 1715 กับ 1730 นะครับ แนะนำว่าเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ เอาไว้ถ้าเกิดมันมีการพลิกเกมนะครับ ทองคำทะลุ 1,730 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ อันนี้คือค่อยยอมแพ้ค่อยตัดขาดทุนแล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปแทนแล้วกันนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ฟันธงได้เลยว่าถ้าทองคำยังไม่ผ่านด่าน 1,730 เหรียญนะครับ ทองคำมีแนวโน้มปรับตัวลงต่อในอาทิตย์หน้านะครับ โอเค จบสำหรับ Gold Spot นะครับ มาดูในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% กันบ้างครับ ก็สรุปให้ 4 ข้อดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 นะครับ เป็นขาลงเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะสามารถกลับมาเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งเนี่ยนะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้น จะอยู่ที่ตำแหน่งราคา 30,400 บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยยังไม่สามารถ rebound ขึ้นไปยืนเหนือ 30,400 บาทต่อบาททองได้นะครับในอาทิตย์หน้าครับทองคำมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ 29,800 กับ 29,600 บาทต่อบาททองนะครับ ข้อที่ 2 ครับ ใครรอซื้อของถูกครับ รอราคาทองคำครับ ย่อตัวลงมาที่ 29,900 29,750 กับ 29,550 บาทต่อบาททองนะครับ สามารถที่จะรอดักซื้อตามราคาที่บอกให้ได้เลยนะครับ ข้อที่ 3 ครับ ใครรอเปิดขาย sell นะครับ ตอนนี้ทำได้ไหมตอบเลยครับทำได้นะครับ ก็รอทองคำเนี่ยนะครับมา rebound ขึ้นไปสัก 30,200 จนถึง 30,400 บาทต่อบาททองนะครับก็กรอบนี้เนี่ยสามารถเปิดขายเซลล์ลงมาได้เลยนะครับย้ำนะครับตราบใดที่ยังไม่ผ่านด่าน 30,400 บาทต่อบาททองนะครับทองคำยังเป็นขาลงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดทะลุ 30,400 บาทต่อบาททองขึ้นไปได้นะครับทองคำถึงจะกลับตัวมาเป็นขาขึ้นเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับและข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายครับ แต่ถ้าเกิดทองคำนะครับมันสามารถย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับแล้วหลุดลงต่ำกว่า 30,000 บาทนะครับ 30,000 ถ้วนๆเนี่ยได้นะครับก็ให้เปิดขายเซลล์ตามลงไปเลยนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยอยู่ที่ 29,800 จนถึง 29,900 บาทต่อบาททองนะครับฟลุกจริงๆอาจจะถึงราคา 29,700 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับในเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้านะครับอ่ะจบแล้ว ใครมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้ทุกคำถามนะครับขอบคุณกับทุกคำติชมนะครับขอบคุณสำหรับคนที่ฟังผมแล้วนะครับแล้วเทรดได้กำไรนะครับขอบคุณคนที่ มีอะไรก็พยายามแนะนำผมมาตลอดนะครับยังไงก็ฝากรายการหมอทองคำนะครับเอาไว้ในใจของทุกท่านที่ลงทุนทองคำอยู่แล้วกันนะครับวันนี้ทำรายการแบบสั้นๆนะครับ15 นาทีจบนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์แล้วก็สาระให้กับนักลงทุนทองคำทุกท่านได้นะครับสวัสดีครับ